มันยานรถไง เห็นรถไงมามันลบเองดอกมันยาน
ครับผมนี่เราย้าย กระท่อมนะครับ
มันแลนยิงดอกเรือนี่นะ
ดึงไว้ดึงไว้นี่ข้างหน้าเขาบอกไว้
นี่ครับแกล้งเขาครับย้ายกระท่อมครับ ย้ายสำนักงานครับ
เด็กๆตะกอนหินเป็นลม
ย้ายสำนักงานไหมครับ ฟังน้ำพี่หมอหมานครับ ย้ายไปฟังหมอหมานครับ
มันลบอยู่แล้วมันยานเลย
อยากพุ่งอยู่กันมันไหม
นี่ครับย้ายครับนี่ ไปทางพุ่นพ่อ
หัวว่าแล้วบ่หนาเร็วเลยว่ะ กินของว่านนี่มันนี่ไปเร็ว
นั่นลง YouTube แล้วได้ดิ ลง YouTube แล้วนั่น
ไปแล้วครับนี่โอ้ทางพุ่นครับ
โอ้ย อยู่เลยอยู่ โอ้นั่นไม่ยัง โอ้ยกูชิวกัน
นี่ครับ มามีแต่คนแข็งแรงครับนี่
กูต้องเก็บบุตร ว่าแต่ยังคือขาด
ครับเพราะรถหกล้อเนี่ย
หน้าใบใกล้ในมือกันยังไงของ ใหญ่เลยวะ
โอ้โหนี่เบรกเสวียงครับนี่ครับนี่เบรกเสวียง อันนี้น้องอ่างเปาครับ
ครับผมผ่าน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เบิ่งหลังคาเด้อตำของเขาเด้อ
อู้เย็น
มาบอกกับพี่วุฒิครับพี่วุฒิใกล้ได้ครับ และผู้สนับสนุนครับเกมน้อยไข่ลายครับ
ไม่หลักซบเลยนี่ นี่เลย นักก็นักเนาะ เดี๋ยวนี่กูเลยปีไม่เด้อ แล้วตั้ง บอกลานไปก่อน เดี๋ยวมาคือไปกองยาก เจ้าไปกองยากไป กอง โลกนอกอะไรไป ผู้คนมาส่งอะหัวคืนนี้ไหลลีเลย ลูกหล่อสยางเนาะอย่างข้างหน้ากะที่เราข้างหลังกะซอง
เออใจเย็นใจเย็น โอ้
สวัสดีครับ
โอ้สวัสดี
ไหนมันคู่กันแล้ว
เออ
ว่าจะรถไถกูหลอดยังไม่อยู่รถไถกูเลย เฮ้ย ป้าย่างก็ได้ย่างหัวเลย
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ถอดเกิบถอดเกิบท่านบอกว่า รุมรุม
เบาเบาเบาหยอดเอาหยอดเอา
คอยเด้อศพสิกิ้งแน่นี่ แค่นี้น้ำมือแค่น้อยจะจอยน้ำมือ
พวกบางนั้นคืองามเถอะ เอาเลยครับติดแล้วครับรถติด
เอา
อู้
น้องน้ำเหนือครับน้องน้ำเหนือ
น้องน้ำเหนือน้องซาลาเปาครับ
เฮ้ยเอาเลยบ่ อ้วน หนักหนักนิดนึง อันนี้ยายเสร็จมานี่
ไม่ได้เอาเก็บมา
เป้เป้ ต้องจับลายต้องให้มันนาน
โอ้นี่เพลงเสบียง อันนี้เจรถถังนะครับ คำพอง
ถ้าคุณเรือดำน้ำไม่ต้องคุณ
ใหญ่ครับตัวนี้ใหญ่เชือกนี้ใหญ่ จนได้ชื่อฉายารถถัง นี่บรรยากาศรวมๆหลายครับวันนี้งานมาหมด
ซอยยิงน้อยซอยยิงเด้อ
อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะ เชือกนี้หู มีตำหนิ นี่ขาใหญ่ครับ ปลายพรชัยครับ
มุกน้อยซอยยิง
ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้เรียกแว่นครับผมสองตัวครับสองเชือกครับ
นี่แม่นี่แม่ประโยชน์นี่หยัง
ยืดเลย
ถอดเกิบ
โอ้ใจเย็นใจเย็น อันนี้น้องวันเด็กนะครับ
สบายครับวะ
เชือกนี้น้องวันเด็ก
โอ้ลูกน้อยซอยยิกๆเนาะ ลูกน้อยซอยยิกๆเลย
เออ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  เออ
ลูกน้อยซอยยิก
อันนี้น้อง
ๆเออหันไปแล้วซอยยิกๆได้บัดนี้
น้องมุกนะครับ อันนี้น้องเพชรไทย น้องมุก
รับใหญ่บ้านเนาะ
อันนี้น้องขนุนนะครับ
เอาบ่ไปแล้วบ่นี่ ไปบ้านอะไรจะมุนเอาก็ได้ไปบ้านไปจะมุนเอา
ถอยหลังเลยถอยหลัง เอายาออกยาออกหกยาออกนี้
โอ้ใจเย็นใจเย็น
อย่าเอาเราไม่ต้องครับ
อันนี้เราให้กำลังใจครับ นี่ครับผม
เงินเบอร์10ครับ
โอ้โหเบอร์10ครับ
ถอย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 
นี่ครับน้องใบเตยครับนี่กำลังท้องเลยครับ มานอนเฝ้าน้องใบเตยนะครับนี่ กำลังท้อง นี่ครับ น้อง นิ่งหน่องของเราครับ ปลายนิ่งหน่อง
ยกกระบอก เฮ้ยแน่เตยเตยเตย เตยถอยเลยถอยเลย
ถอยพอดีถอยพอดี เอามองใดนี่
ระวังก่อนไป
เอารถลงกันมั้ง
เอายกกันเอายกยกยก
ข้างไหนข้างหลังก่อนบ่
เอายกช่วยกันก่อน
นี่ครับเอารถใส่ จากซอยอยู่ครับแต่ถือกล้องครับซอยบ่ได้ครับ ออกตัวไปก่อน โอ้นี่ครับน้องเราครับ โอ้นี่ไกลครับตัวนี้ นี่แปะแปะนั่นเลยนี่เวลานั้น
เวลาเมา
เวลา
หักแปลกหักเปลี่ยน
เออฮะ ลงมาอีกหน่อยนึง
เฮ้ยวันนี้เอาไปรับสักหน่อยดิ นั่นเลยดิ
ไปยก
ก็ยังสั่งรับยังเป็น
นี่ครับพลายหนึ่งหนองของเรานะ ใหญ่บิ๊กไซส์ครับนี่ครับที่ทับน้องใบเตยใกล้จะคลอดแล้วครับ
หนึ่ง สองสาม ข้างล่างมันทันได้ยกเลยโว้ย
โอ้ไปไกลแห้งโพด โอ้ทั้งพูดมันซ้ำป่ะ
สั่งมันถึง
หอดเลยนี่หอดแล้ว
คือมาตั้งทีเดียวนี่ เดี๋ยวไปอีกได้แล้วหลังได้บ่ ได้อยู่ไล่มันฮอดด้วยนี่ สั่งมันฮอดนี่เวียงมาทั้งทีเวียงเอานี่เอามาไว้นี่ล่ะน้องผูกตะข้อไปดอกมัน นี่ดอกน้องมันหลังมัน
โอเคครับผม
จะเป็นคนบอกอยู่
โอ้ครับ ถอดไกลแล้วไกลแล้วโอเคครับผม ยุย เด็ก โอเคครับ บรรยากาศรวมๆนะครับ โอเคน้องใบเตย โอเค ก็